มิตรรักแฟนที่เคารพฉากนี้นำพาพระคุณท่านพบแล้วสัมผัสแล้วกับดาวตลกน้องกลีนบรรจงศิลป์ติดตามตามติดไปด้วยกับดาวตลกสุดหล่อประจำทีมงานเสียงกระทบปรบมือต้อนรับกับดาวตลกโชเชบรรจงศิลป์หน่อยจ้า
ไอ้นี่ออกมาเจอกันเนื้อคู่เขาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีนาง อีอีนางบอกหวยบ่น่ะ
เอ้ย
เขา
อะไร
เขาชูสองนิ้วสงสัยบอกหวย
เขาชูให้ตากล้องเออ
อ๋อ
นั่นตากล้องทีมงานสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
อ๋อนี่นี่นายก
นายก
อ๋อนี่นายก
รุ่นนี้ยกแต่ขวดแหละ สวัสดีสีคิ้ว เป็นครั้งแรกที่ได้มาตรงนี้ ปกติไปทางวังโรงน้อยกฤษณา
อ๋อ
วันนี้มาถึงดอนเมือง
ดอนเมือง
แม่หาจับ จี พี เอส มาแต่ประโคนชัยพากูไปสนามบินดอนเมือง กูวิ่งไปถึงสระบุรีสาวให้แล้วตีรถกลับมาคืนนั่น
ต้องกลับมาคืน
ไม่กลับได้ไงเลยลำตะคองไปต่างไกลแล้ว
เออ
น้องบุญ
ดีนะที่มีจิตสำนึกกลับมาคืน
เออ ถ้ากูไปนู่นกูก็ไม่ได้เล่นกล้วยหอมดอก
ไปเล่นคณะไหน
ไปเล่นกับอารุ่งฟ้ากฤษดาทางนู้น
<laughs> อ๋อ ดำดงอ่ะ
เออ ไอ้นั่นเขาดำดง
อันนี้อะไร
มึงอะดำเมี่ยมเลยแขนมึงอะ
เคยจะไม่ดำนี่
มาแต่ประโคนชัยมึงก็ทางให้มันขาวๆหน่อย
ทำไม่ได้
โอ้อุ้ยน้องคิวมึงเนาะป่านลาดยาง
พบแล้วสัมผัสแล้วกับดาวตลกสองผัวเมีย
ครับ ครับ โอ้รุ่นนี้ไม่ใช่เมียกูดอก แต่พูดตรงๆนะกรีน
ทำไม
คิ้วมึงนี่สวย
สวย
สวยกว่าถนนลาดยางสีคิ้วชัยภูมิอ่ะ ไม่ค่อยอยากมาหรอกทางนู้นอ่ะ
ทำไม
ไอตอนชัยภูมิมาสีคิ้วอ่ะสวย
สวย
แต่ไอสีคิ้วไปชัยภูมิน่ะกระโดดอยู่อย่างนี้อ่ะ
มึงเชื่อไหม
วันก่อนเล่นอยู่บ้านค่ายในเมืองชัยภูมิฝั่งนู้น
เออ
ขับไปอย่างสวยเลยกะว่าวันนี้ไม่ต้องรีบดอกมาทางสีคิ้วไปชัยภูมินี่สวยคือกัน
สวยคือกัน
มาถึงไอ้แยกต่างระดับแม่งกูกระโดดอยู่อย่างนี้ และ จี พี เอส ก็พาหลงอีก
พาลงอีก
นู่นไปอยู่แต่สวนมันสวนอ้อยแถวไหนดอกกว่าจะมาถึงนี่นะ ไปเจอแต่กังหันลม
ไอ้กังหันลมนี่แหละ
กูก็นั่งมองกังหันลมจนเวียนหัวตามมันอยู่เงี้ย หลายหลาย <laughs> ว่าไงจ๊ะสาวๆชื่น่ใจจังเลยเนี่ยมาบ้านดอนเมืองมีแต่สาวน่ารัก
นี สาวน่ารัก
อายุรวมกันข้างหน้าน่าจะสองพันกว่าปีได้นะ
เดี๋ยวกูอยากเห็นสาวเออคนชื่อลอยอะไรนี่นะ
ฮะ
สาวลอยสาวลอยเห็นท่านนายกอ๋ออะไรท่านรองหรือเปล่านั่นน่ะ
อ๋อ ไม่รู้บอกว่าสาวลอย
เออนั่นแหละว่าอยู่ถึงเช้าไหม
เอ๊ะกู
อยากเห็นนานนี่
มึงอย่าไปพูดอย่างนั้นเรา
โอ้นู่น
ไหนคนไหน
นู่นนั่งเหยียดขาน่ะสาวลอย
ป้า คิดว่าชาวบ้านธรรมดา
ทำไม
ดาราหนังจีนตัวนี้
ไหน
นั่นน่ะนางพญาผมขาว
มึงก็ช่างไปว่าแก แซวเล่นแซวเล่น
เออมันก็
อืม
ตอนแรกก็อยากจะแซวเยอะอยู่ดอกแต่ตอนนี้จิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว
ทำไมอ่ะ
ไปกับพลุหมดแล้ว กูก็คิดว่ามันมีแค่ไอ้ดอกไม้ไฟตรงนี้
เออ
ไอ้ตอนเขาจุดกูก็หนีไปเยี่ยวอยู่ตรงนู้น
ไปเยี่ยวอยู่ตรงนู้น
กูเยี่ยวไม่ทันในสุดเขาจุดพลุขึ้นในหานี่ตกใจตายหา มึงเคยเห็นไหมกระดอกกระนุยไง
นู่นแม่มีกระตุ้ม
มึงเคยเห็นไหมกระดอตกใจพลุอ่ะ
มึงก็ชักเกินเนาะ
แล้ว แล้วพรุ่งนี้กูจะไปประโคนใจหานี่ไม่มีชีวิตแล้วเนี่ย
รีบ
มัน มันน่าจะตายอยู่นี่แหละ
ชาวพนักกิจซะอย่างนั้น
เออเดี๋ยวกูเอาไปเผาเก็บกระดูกแม่
รุ่นนี้ไม่มีกระดูกหรอก
แม่จะไม่มีกระดูกได้ไง
ทำไม
ถ้าไม่มีกระดูกมันเคยแข็งติ
มึงก็ตรงแท้
เป็นเป็นลิเกพูดตรงๆเนาะ
เอาพูดตรงๆ
มาแต่ประโคนชัยมาแต่บุรีรัมย์สุรินทร์พูดอย่างนี้แหละ
ครับ
อืมพูดมันนี่ไม่ใช่ลิเกจันนะ
อ๋อจันทบุรี
นี่กูน่ะจันไร
มึงเนี่ยโน เออ
อ่ะคุณพ่อเท้าให้หนูร้องก่อน
สนุกกัน เอามึงไม่ลงไป
ไม่ร้องดอกคอแห้ง
<laughs> อ๋อเจ้าภาพ มึงต้องบอกต้องบอกเสีย
มองตั้งแต่มุมโน้นมาจนถึงมุมนี้เจอแต่ขวดลีโอ
เออ
พอไปข้างหลังเวทีมีแต่น้ำเปล่า
<laughs> มึงต้องบอกเจ้าภาพ
อ่ะอีกนิดหนึ่ง ละเสียงดังกังวาน ฮาวาแนว
พบกันอีกแล้วแม่จ๋า
ละสิบนิ้วก้มกราบ คุณยายคุณตา
อย่าด่วนทำหน้า ห่างเหิน
ละสิบนิ้วโชเชก ผมขอก้มลงกราบมา
สิบนิ้วโกกลีน ขอก้มลงกราบ
ละขอให้แฟนคลับ จงเจริญ
ขอบพระคุณ
นะฮะ
ไปทางคณะเจ้าภาพขอบพระคุณแฟนคลับ เอฟ ซีทุกทุกท่านครับที่มานั่งอยู่ชมอยู่เชียร์
ไอ้ยะยะ ไอ้ยะยะฮะฮะ
โอ้มาแล้ว
ฮะ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
เจ้าภาพจงเจริญ
คิดเงินให้ได้เงิน
คิดเงินให้ได้เงิน
คิดทองให้ได้ทองขอบคุณครับขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
คิดทองให้ได้ทอง ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
เจ้าภาพจงเจริญ
สมสายกบาลกอย
เอา
สมกอยกบาลลาบ
บ้านลาบ้านลา
สมลาบานโบชรว
บอกจรวบอกจรว
นะ
กอยกอยลาบลาบขอให้เจ้าภาพจงเจริญ พอพอพอ you stop
โอ้
คนนี้มาคนนี้มาหนึ่งร้อยทำไมนี่มาห้าบาท
<laughs>
ขอบคุณครับอ้อชน
เอา
ไม่ชนหรอกนี่ ฮะ โอ้ตายแล้วเบิร์ดแก้ว
โอ้ครับครับขอบคุณครับ
แก้วคนละไส้เลยกู ครับผมเดี๋ยวผมเคลียร์ให้เด้อไม่ต้องห่วงนามสกุลผมแก้วสะอาด
<laughs>
ครับผมขอบคุณนะครับผมเดี๋ยวรับรางวัลออนไลน์สักครู่นะฮะ
เออ ครับผม นะขอบพระคุณสำหรับรางวัลออนไลน์ขอบพระคุณไปทางคณะเจ้าภาพนะ
นะขอบคุณรางวัลออนไลน์จากคุณพี่เก๋อำเภอโนนสุวรรณด้วยนะครับผม
อ๋อ หาใคร อ๋อผม เอา เออแกเรียกคนแปลกนอนนี่
นะครับ <laughs> แกชอบแนวแปลกๆอยู่นะ
ไอ้เดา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  เอวคือดีแท้
เอ๊ะ อ๋อเส้นมันยืด
อ๋อเส้นมันยึด
เออ นะ
อ๋อ ไม่ได้ยิน อ๋อโอเคโอ้ยังไงวะ โอเคครับ อ๋อฟังฟังไม่ได้ยิน
ชื่นใจ
อ๋อคือ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณสำหรับน้ำเกลือตราเสือลีโอด้วยนะ ขอบคุณสำหรับน้ำยาล้างหัวเทปแก้ไออย่างดีไอ้เกลนมึงได้อะไรอีกแล้ว
ครับ กูได้ไอ้นั้นยังไม่หมดแก้วเลยเอาไอ้นี่อีกแล้ว
เอาอันนั้นมึงเคลียร์ไปเรื่องของมึงของกูรอดตัวแล้ว โอ้ยหานี่ก็กินปันไม่เคยได้กินเนาะ
น้ำเปล่าไม่ต้องครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องล้างคอหรอกครับเสียดายเหล้าให้มันติดอยู่ตรงคอนี่แล้ว
เสียดายแล้ว
เอาก็ล้างคอมันก็สะอาดให้มันติดมีกลิ่นไอของมันอยู่บ้าง
เออ
ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณแฟนคลับ
ผม โอเค
สมมติตามไปตามท้องเรื่องตัวผมเองมีชื่อว่าโชเช ชื่อหยังก็บอกเขา
ผม ผมเองก็ชื่อว่าเจ้ากลีน
ทุกวันนี้เป็นทหารรับใช้อยู่กับองค์พระมหากษัตริย์รามสิงห์บัดเดี๋ยวนี้จะไปขึ้นเฝ้าแล้วก็
ครับ
พาทหารอีกมากหน้าหลายตาไปด้วยนะฮะป้าอาจารย์เดี๋ยววันนี้เอาตามคำขอก่อนมีไปขอกันตรึมมาหนึ่งเพลง
ครับ
แก้วรอริน